สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมาดูมันเล่น EP ที่ 9 จ้า <laughs> ตอมอรีแอคดูมันเล่น EP ที่ 9 นะครับผมกับแบ่งเจนใบ้คำเขาคนเยอะแล้วไง เขาก็ต้องมีการแบ่งเจนในการแบ่งทีมต่างๆ ในการเล่นเกมนะครับผมแต่ชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วว่าแบ่งเจนใบ้คำวันนี้ก็เลยอยากจะมาดูว่าเจนไหนจะทำมาได้ดีที่สุดนะครับผมซึ่งน้องไม่เคยลำเอียงอยู่แล้วตีตีสู้ๆ <laughs> ไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
ในช่วงของ
สู้เราหมอ
บอกเลยที่เห็นเรายืนแบบนี้เรียงระดับความแก่
มันรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องแบ่งให้ชัดเจนวันนี้ก็เลยแบ่งเป็น gen เลย gen 1 gen 2 gen 3แต่แน่ๆวันนี้แหละเราแบ่งทีมกันมาอย่างเห็นได้ชัดนะซึ่งบอกเลยว่าทีมเด็กอาจจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าทีม gen 3เขามีคนเยอะกว่าถ้าสังเกตนะดีๆแต่แน่นอนครับเกมที่พี่ๆคิดมาให้เนี่ยบอกเลยว่าพวกผมได้เปรียบอยู่แล้วสามัคคีกันนะเด็กๆเอาชนะพวกพี่ให้ได้ gen 2เลยนะโอเคครับเกมวันนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน
เกมใบ้คำนะครับผมอย่างที่รู้กันนะครับผมเราจะแบ่งเป็น gen 1 gen 2 gen 3นั้นผมขอก่อนเลยครับผมขอตัวแทน gen ละ1คนนะครับผมเพื่อจะมา
จับฉลาก
กัน
อ๋อโอได้ออกเพื่อดูว่าใครได้หมวดอะไรบ้างมีทั้งหมด3หมวดหมวดแรกคือภาพยนตร์นะครับหมวดที่2คือสัตว์นะครับและหมวดที่3คืออาหารนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะแข่งต้องขิงก่อน
ครับให้เขาขิงก่อน
เจน3ขอตัวแทน1คนที่คิดว่าเก่งกล้าที่สุดออกมาพูดอะไรหน่อย
คนนี้เลยครับคนนี้เลยครับ
น่ารัก
ใส่ชุดทีมอะไรเนี่ยอ่อนนะ
เออ
ก็ทีมเราก็อาจจะคนเยอะกว่านะครับแต่ว่าต่อให้ก็ยังไงพวกเราก็ชนะครับเพราะว่าพวกเราเพิ่งออกมาจากค่ายกันใช่ไหมก็แบบ ยังไงนะ หมายถึงว่าค่ายที่ไปรวมตัวกัน พวกเราก็สนิทกันมากขึ้นก็ยังไงพวกเราก็ชนะ
เออ
จะบอกว่าไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าจริงๆเป็นเจน2เจนกลางๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากพี่เจคนกลางด้วยนะครับผม
เออ
ไปจิมมี่
นี่ดูไว้ก่อนเลยดูไว้ก่อนเลย
ลุงพลคนขี้หมู
ครับเก่งสุดอยู่แล้ว
ไปแค่นี้แหละไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะโอ้
น้อย
ออก
เฮ้ยอะไร
ความ
รักชนะทุกอย่าง
โอเคเลือกหลังสุดไปเป่ายิงชุบโอเคครูเก่งเลือกก่อนนะครับแล้วก็จิมมี่แล้วก็น้องเน็ตนะครับครูเก่งเลือกเบอร์1เป็นภาพยนตร์นะครับผม ล่าสุดดูเรื่องอะไรมาครับภาพยนตร์
แม่นาคพระโขนง
นี่คุณดูน้องผม
แสงระวีครับผม
จิมมี่เลือกหมวดต่อไปครับเบอร์อะไรฮะ
เบอร์2ครับ
สัตว์นะครับผมโอเคและน้องเนทเป็นเบอร์3เป็นหมวดอาหาร ไม่ใช่คำด่าเป็นสัตว์จะพูดกันเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
สวัสดีครับก็มาเจอกันที่รอบแรกนะฮะแน่นอนว่าคนที่จะพาเจนหนึ่งชิงชัยไปในคะแนนแรกเนี่ยก็คือผมเอง
เจนหนึ่งเริ่ม
โอเคครับ
โอ้ฮิปโปเตมัสเหรอ
คิดได้ครับหยุดคิดได้หยุดคิดได้หยุดคิดได้
ขำพิธีกรอ่ะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับพี่ซีตัวเล็กๆแน่นอน
ผมเป็นอะไรเนี่ย
เป็นสัตว์ในตำนาน
ปีโอ้ย
ว้าวพยาคุดเลย
กูเดาจะจระเข้ค่ะ โอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
กูรู้นะเว้ย
ขอหน่อยพี่ทอม3 2 1
ฮิปโปโปเตมัส
อุ้ย
ดูไว้ผมอยากรู้ว่าคนใบ้คนแรกอ่ะเหมือนกับคนสุดท้ายไหมทอมมี่มาดูคุณใบ้หน่อยตอนใบ้ผมทำไงแล้วเดี๋ยวไปถึงสุดท้ายนี่ทางนี้เอฟปุ๊บ
หนึ่ง
มาเยี่ยมมาหันหลัง
โอ้แมงกะพรุน
ใจความรัก
นี่ก็ได้เนี่ย
เต่า
หุย
สัตว์เต่า มาเต่าได้ยังไง
อะไรอ่ะ
เหมือนมาก
นี่ทำอะไรเต้นเหรอ
เดี๋ยวมูยิ้มเป็นพิธีกรเหรอ
มันฮิปโปอะไร
ยังไง
โอ้ฮิปโปตัวที่สอง
พี่จีตอบไม่ได้
ปลาปักเป้าอ๋อ
เมื่อกี้ข้าว
อะไรอ่ะ
ได้ไปไม่ได้ช่วยหรอก
มาลงมา
โอ้แมงกะพรุน
ชัดมากแล้วนะ
แล้ว
ผมชัดมากนะนี่ผมไปอย่างงี้
ไม่จากมัน
นี้แล้วนี่คืออะไรเส้นมันโดนขา นู่นคนที่สอง
ไม่ตอนแรกเห็นน่ะคือว่าภูเขาน้ำตกแล้วก็โอยร้อนอย่างเงี้ย
เฮียบอกว่าจะให้หนู10,000ถ้าหนูบอกหนูก็เลยบอกเฮียว่าหนูไม่อยู่แล้ว
เออเลิศนี่
เรามาเริ่มคำที่3กันเลยดีกว่า5 4 3 2 1เริ่มได้
อุ้ยยากอ่ะ
อุ้ย
มีความรัก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหพี่ซีใบยากเกินน่ะสิงก็สิงโตก็โตอ่ะ
ว่าเป็น
แล้วก็ชี้ตัวเองงานตายแล้วไม่ถูกแล้ว
อุ้ยอะไรวะเห็นในนัดพูด
ไม่ได้พี่ซีไม่ได้ละ
ไม่รู้ มีงวง
เป็นสัตว์ด้วยนะ
ตัวนี้เขาชอบทำหัวใจ
อะไร
เอาไปก่อน สัญลักษณ์ประเทศไทยแน่นอนช้างช้างประเทศไทย
ไซโยนาระ ไซโยนาระ
ไม่ได้แล้ว
คำตอบคือชะนีครับ
ชะนีเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ถามจริงนี่คืออะไร
อะไรเหรอไม่เข้าใจจริง
สิง
โคตรยากเลย
และเป็นอันสรุปแล้วว่าเจนหนึ่งได้ไปแค่1คะแนน
เย้ อย่างน้อยก็ได้คะแนน
ต่อไปก็เป็นเจนของเจนที่ชนะแน่นอนครับ เจนสอง
อาหารใช่ปะ
ถ้าพร้อมแล้วเวลาเดินครับ
แรงมาก
ห้ามพูดนะครับ
ผัดไทย
อะไรเนี่ย
เด้อ
มัสมั่นหรือเปล่าคนไทยอ่ะ
หมดเวลา รู้แล้ว
มันมี
เอาครับเวลาเดินครับ มาแล้วฟาดแป้ง
นัด นัด
อันนี้กำลังแคะขนมเบื้อง
ขอบคุณครับขอบคุณที่ซื้อ ตบแป้งตบแป้งแล้วตบแป้ง
ใครภาควะกูอยากเห็น
ขอบคุณที่ซื้อ
ใส่กล้วยไหมพี่
ยังมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่โอเค
โอเคคนต่อไปครับ
ทำแบบนี้แบบ
ไอ้นี่ออกไปทาง สวัสดีไทยแลนด์
ขอบคุณครับที่ซื้อ
โอเคหมดเวลาครับ
คนมารยาทดีแล้ว
ให้ดูตอบก่อน
นะ
คุณโชว์ท่าก่อนคุณโชว์ท่าแล้วคุณ
ยากมึงตอบได้เลยโคตรเก่ง
นวดแป้งก่อน สวัสดีครับโอเคคำตอบของน้องนุ่นนิวคือ
สายไหม
สายไหม
ใกล้เคียงเป็นคำตอบที่
ผิดครับผมคำตอบคือ
ผัดไทยหอยทอดครับ
ผัดอย่างนี้ก็
ผัด
ไทย
ไทย
แต่หอยทอดทำไม่ไทย
เจน2ไม่ได้คะแนนนะครับผมโอเคเปลี่ยนตำแหน่งกันครับสำหรับโอเคครับน้องยิม
โอ้ยากอ่ะ
โอเคหันมาครับ
ยิมส้มตำ
อะไร
ปู ปลาร้า
แกงไตปลาแกงไตปลา
เออ
เอาเลย
กูว่าคนแปลงสารคือณัฐสิทธิ์อะเชื่อฉันไหม
เฮ้ย
เออ เออฉันลุ้นณัฐสิทธิ์
ต้มยำต้มยำ
เออ
เครื่องแกง
เครื่องแกงเครื่องแกง
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วปูอะไรเนี่ย เป็นส้มตำหอยแครงแน่เลยกู
มีมะนาวด้วยอันนี้ โอ้เครื่องแกง
ไตปลาไตปลา
เขาใบกันเขาทำไมเขาต้องสงสัยตายกันด้วยอ่ะฉันไม่เข้าใจอ่ะฉันรู้สึกเขินอ่ะเออทำไมเขาไม่กันไม่มันดูนิ่มจังเลยถ้าใบกับมูยิมล่ะ ใบกับเจมส์ ไหนขอดูใหม่ดิ
หมดแล้ว
มีมะนาวด้วยอันนี้
โอเค
โอ้เครื่องแกงอีกแล้ว
แกงไตปลา
หมดเวลาหมดเวลา และคำตอบ ของน้องติวเตอร์คือ
ส้มตำปูปลาร้า
เอ๊ะ ติวเตอร์เก่ง
ก็ว่าเนียนอยู่นะ
ถ้าพร้อมแล้วสะกิดเรียกคนหน้าได้เลยครับ
โอ้โหแม่มึงเอ้ยเนื้อปูใครมา
กระต่ายอะ
โอ้โหแกงป่าแน่นอน
ร้องไห้อีกโอ้ ตายกระต่าย
กระต่ายหมดครับน้องนิวหันครับไปเรียบร้อยตาปือแล้วตอนนี้อะไรวะ
กระต่ายมากระต่าย
ที่ว่างเปล่ามาก
กระต่ายคนนะ
โอ้ยยาก
ซอเบซอเบ
เดี๋ยวเราจบรอบ
กระต่ายอะมากระต่ายมาแล้ว
กระต่าย
กระต่ายคั่ว
คั่วกิ้งคั่วกิ้ง
ซอเบ
ซอเบเนื้อ
เออเป็นกระต่ายคั่วเกลือ
อะไรกูจะกระต่าย
อันนี้เอาพิษออกยัง
โอเคหมดเวลาน้องนัทเชิญที่ฮะ น้องนัทมานี่ครับ
การที่เราใบมา
ผมขอตอบว่าผมเห็นมีโรยเกลือด้วยผมขอตอบเป็นแบบสเต็กเนื้อแล้วกัน
เออ
เป็นคำตอบ
มันมีสเต็กกระต่าย
ครับโอเค เฉลยครับ
อันนี้ปูอันนี้ปู ผง กะหรี่อ๋อ
มันยากมันยากเข้าใจ
ครับผมว่าเจน2นะครับผมได้ไปทั้งหมด1คะแนนนะครับผมในรอบนี้นะครับผมขอบคุณมากครับเจน2
เชิญครับน้องน้ำปิงตัวแทนครับมารับคำฮะมาเริ่มครับ
ยากป่ะพี่
แต่ก็แปลเล่นหรือเปล่าเรื่องใบยากอยู่
ตอบเลยไหมตอบเลยไหม
ผมว่าชัดนะครับ
โอเคน้องเก่งหันหลังครับข้อสอง
เฮ้ยชิวมาดูจาก
สกิดเวลาครับนะ คิดจะสมองคิดเยอะปวดหัวข้อสอบ
เออได้ระเบิดเก่งเก่งบ่ได้ระเบิดบ่ได้ละเก่งเอ้ย
เชื่อเพื่อนผมดีกว่า
เจมโอ้ย
เฮ้ยพี่อย่าปั่นผมดิ
มันรู้แล้วนะครับเหมือนเขารู้แล้ว
มันหล่อจัง
แววตาโทมัสมั่นใจมาก
คิดหน่อยคิดหน่อยคิดหน่อย
แตกสมองมาจากไหน ได้คำทำไมต้องรอขนาดนี้
เดี๋ยว
ทำไมต้องหลอกขนาดนี้ กี่เสียงภาคนึกว่าพันธมิตร
ผมพูดต่อก็
อ้าวจริง
ตื่นเต้นอ่ะ
ไม่ทัน
ไปฮะต้องเร็วฮะต้องเร็ว
รักษาเวลาด้วยครับรักษาเวลาด้วย
ไปฮะหมุนฮะ
ต้องบอกพี่ทีได้
ก็รักของเขาอะนะ โอเค เชิญครับผมถ้ามั่นใจแล้วตอบคำตอบของคุณนะ
รักแรกพบเลย จำชื่อไม่ได้
คิดนะ
ไม่รู้ชื่อ โอเค
และคำตอบที่ถูกต้อง
กล้องรู้ป่ะ
ไม่รู้
รู้ป่ะรู้ป่ะรู้ป่ะ
ตอบต้องคือ
ความจำสั้นแต่รักฉันยาวครับ
เออ
ไม่เคยดู
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับน้ำปิ้งหันมา
โอ้โหแกเจน3แพ้กับแพ้ไวเป้งนั่นเลยค่ะซ่าน้องจะเกิดทันกันไหมเนี่ย
เสียงมาก็แบบ ชื่นใจ
ใบคำใช่ไหม
ไม่ถูกแล้ว
สกิครับน้องตีหันมาฮะ
อะไรอ่ะ
เรื่องแบบหนังไปทางโซนยุโรป
ก็มาดิครับน้องเก่งครับ
ยุโรปไม่ใช่ละ
แบกลำโพงมาด้วย
ตีน่ารักอ่ะ
มีมือด้วยมีมือด้วยดีเจแบก
เก่งนี่คือบุคคลแปลงสารเวอร์
แบก
เจมก็จะมูจะมีไปเลย
ปักมาแล้วเขาให้
เออ หล่อจังเลยทุกมัน
ได้แล้วแน่นอน นึกออกแน่นอน
เออ
และคำตอบของน้องก้องครับมองที่กล้องแล้วตอบเลยครับ
ดับแสงระวี
ไทยอินหรือเปล่า
ขอดูท่าได้ไหมครับว่า
เชิญฮะ
ถือไม้ถือไม้
ถือไม้ถือไม้
แล้วชี้
อย่าบอกนะว่า
นี่กี่คน
ได้คุณตอบอีกทีนึงคำตอบว่า
ไวเป้งนักเลงขาสั้น
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแต่ไม่ได้คะแนนนะ คุณเก่งพร้อมไหมครับ
กวนมื่น
พร้อมแล้ว
โอ้
เวลาเหลือ
โดนครับ
อ้าวแล้วกวนไปไหนอ่ะ
ดับแสงนวีเหลือบอกเลย10 วินาทีนี้
แพ้กับแพ้ละเจน3เนี่ย
เหมือนรู้แล้ว
อย่างเงี้ย
ตีเอาหน่อยเอ๊ะหน่อย
ดับแสงนวี
เอา
ดับแสงนวี
โทมัสขอเล่นใหญ่
เพราะว่ากำลัง
เหมือนกันท่านี้เลยเหรอ
ตาเหลือกด้วย
ไปหนังผีซะแล้วน้องผม โอเค มาครับน้องเจมส์
ครับผม
คุณทำให้กล้องดูว่าทำยังไง และคำตอบของน้องเจมส์คือ
แม่นาคครับ
แม่นาคนะครับผม
แม่นาคเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
และเฉลยของภาพยนตร์เรื่องนี้คือกวนมึนโฮนะครับผม และเรามาสรุปคะแนนกันนะครับ สำหรับเจนที่3นะฮะเจนใหม่มาแรงนะฮะเก็บไปไข่ต้มนะฮะ0 คะแนน โอเคครับ
เอาละครับผมแล้วนะฮะ ดูมันเล่นวันนี้นะฮะเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่านะครับผมเกมในวันนี้ฮะเจน1ครับผมได้ไป1คะแนนนะครับผม
เย้
เจน2ได้ไป1คะแนนครับ และเจน3ครับผม0คะแนน คนที่ได้รับบทลงโทษก็คือต้องเป็นเจน3นั่นเองนะฮะ
รับน้องหน่อยรับน้องหน่อย
แล้วกันนะครับน้องหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวบทลงโทษไปอยู่ท้ายคลิปเลยโอเคนะ เดี๋ยวบทลงโทษเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเองนะครับผม
อยากโดนลงโทษจังเลยครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ครับผมก็ดูมันเล่นก็จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพวกเรานะครับก่อนต่อขอตัวลาไปนะครับฝากทุกคนนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องทางดูมันดิด้วยนะครับผมเอาเป็นว่านะครับผมวันนี้พวกเรา ลาไปก่อนนะครับผมกับพวกเรา
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกอุลีตีแกวด
อะไรเนี่ย
เจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง ฟังเสียงที่น้ำชายคลอง เมื่อยามว่าเวมนมองฟังเสียงนกร้องชาคุ้มบายใจ เสียงนกกรงหัวจุก
<laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับดูมันเล่น EP ที่ 9 นะครับผมก็ สงสารเลยได้บทภาพยนตร์ก็คือยากมากแก ใบอาหารใบสัตว์ว่ายากแล้ว เจอภาพยนตร์ไปว่ายากกว่านะครับผมบอกเลยว่าเจนสามแพ้ตั้งแต่ไม่ได้เริ่มแล้วนะครับผมแต่ได้ซีนนะลูกๆ ได้ซีนบอกเลยว่าได้ซีนไปเต็มๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณดูมันดีมากเลยนะครับผมสำหรับการทำดูมาเล่นออกมาในครั้งนี้นะครับผมยังไงก็สำหรับแฟนคลับดูมันดีนะครับผมอยากให้ตอมอรีแอคอะไรอีกนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้ว안녕.